ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาบอกความลับนะที่อยู่ในเกม gmod Map ที่เป็น map คลาสสิกที่มันมีอยู่นะก็คือ map นี้นั่นเองนะครับผมนี่แบบนี้นะครับ คือความลับเนี้ยก็จะบอกว่ามันอยู่แถวๆตรงนั้นนะผมเนี่ย อยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่ตรง ซอกแบบว่าตรงช่องตรงเนี้ยเนี่ยตรงช่องตรงเนี้ย ครับ เนี่ยก็คือความลับนะผมมันจะอยู่ตรงช่องตรงนี้นะครับ วิธีการ ที่จะเข้าห้องลับเรียกว่าห้องลับเลยดีกว่า วิธีเข้าห้องลับนะก็คือกดตัว V ให้ผม แล้วก็กดตัว W ปุ๊บบินเข้าไปเลย ทะลุแบบนี้ ทุกคนเห็นห้องนี้ไหมเห็นห้องตรงนี้ไหมครับนี่แหละครับห้องลับนะผมแล้วก็บินเข้าไปเลย ตุ้ม อุ้ยติด นี่คือห้องแห่งความลับนะครับผม มันจะเป็นห้อง ห้องอะไรวะ จะเป็นห้องกบดานเปล่าคล้ายๆห้องแบบห้องใต้ดินห้อง บังเกอร์ลับใต้ดินอะไรประมาณนี้เปล่าห้องหลบภัยอ่ะ นี่นะครับทุกคนห้องหลบอุ้ยเหี้ย สงสัยหยิบผิดอัน ก็นะครับผมห้องนี้นะครับมันก็จะเป็นห้องที่ผมค้นพบได้ตอนที่ผมมา ผมนะครับตอนที่ผมเนี่ยได้เขาเรียกว่าไงนะ ได้ เล่นเกม gmod เถื่อนแล้วก็บินเข้ามามั่วๆแล้วก็เจอห้องนี้พอดีนะผมโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย